สุ่มรหัส Free Fire ไม่เกลือราคา 49 บาท จะได้ ID อะไร แจกวันละ 10 รางวัล เราไปสุ่มกัน ได้ ID แล้วทุกคน รหัสที่ได้จะเชื่อมเฟซ เราไปเข้าเกมกัน นี่คือ ID งบ 49 บาท มีหมัดตามที่บอกเลยคุ้มมากเลยทุกคน ได้รหัสจริงไม่บิด ใครอยากสุ่มตามเข้ามาลิงก์ใต้คลิปเลย เว็บนุกเกอร์โซน เว็บที่แจกรหัสจริง มีเครดิตจดทะเบียนการค้าแล้วด้วย
นะต้องกล่าวทุกท่านนะครับอยู่ผมนายดีเคนะวันนี้อยู่เกม Free Fire นะวันนี้พี่จะมีกิจกรรมใหม่ๆให้มาให้รีวิวน้องๆดูนะครับก็จะเป็นกิจกรรมเด็กดีสี Free Fire นะคุณดูก็จะเป็นกิจกรรมสายฟรีนะครับคุณดูนะก็จะเป็นเกี่ยวกับร้านค้าเพชรม่วงเนาะเดี๋ยวพี่จะพาไปดูนะครับผมนะทำยังไงถึงจะมีเพชรม่วงครับพี่ นี่นะครับก็รับฟรีนะเพชรม่วงตรงนี้นะครับนี่นะครับก็ login นะครับเล่น1วันนะครับเล่นอะไรบ้างนะครับเล่น4-4นะครับผมนะ นี่ครับ3เกมเล่น20นาทีนะผมทำ damage 1,000 แต้มนะครับเล่นกับเพื่อน1เกมนะครับนี่นะครับแล้วก็เล่น10เกมนะภารกิจนี้นะรับไปเลย500เพชรนะครับ นี่นะครับก็จะมีภารกิจให้นะครับไปจนถึงวันที่15นะครับเดือน1นะครับคุณดูนะ ภารกิจนี้ก็ยาวอยู่เนาะแล้วก็มาแลกได้นะครับสิ่งของนะครับก็จะได้เป็นพวกนี้นะคุณดูได้เป็นกล่องปืนนะก็จะได้แบบมีถาวรด้วยนะครับอันนี้ถือว่าพี่มีแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้ก็มีแล้วนะถาวรนะ นี่นะครับก็จะเป็นชุดพ่อหนุ่มขายอะไรอ่ะขายหมูนะครับคุณดู ในส่วนของไอบอลนะครับก็จะเป็นไอบอลนี่พิซซ่านะครับเดี๋ยวพี่แลกดูแล้วกันแต่มันต้องใช้9เพชรนะพี่ยังไม่ได้ใช้แล้วกันเนาะ มันต้องใช้เพชรม่วงด้วยนะครับคุณดูแล้วก็ในส่วนของกระเป๋าแฮมเบอร์เกอร์นะครับ แล้วก็นี่จะเป็นบอร์ดพิซซ่าครับผมแล้วก็กล่องสุ่มเนาะ แล้วก็ในส่วนของโปรไฟล์นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะผมนะ แล้วก็อันดับต่อไปนะกิจกรรมนะครับ ที่เข้ามานะครับในส่วนของ วันนี้นะก็จะเป็นหัวจันทรานะครับแต่วันนี้นะพี่จะมา สุ่มในส่วนของนี่นะครับ เป็นเจ้าตัว ปืน Woodpecker นะครับผมอัพ7นะครับคุณดูนะ เดี๋ยวพี่จะพาไปดูนะครับนี่นะก็จะเป็นท่าของมันนะครับจะประมาณนี้นะครับ คล้ายๆเป็นหมัดอะไรอะ หมัดเสือ tiger tiger นี่เสือปะ มา เดี๋ยวพี่จะมาลองสุ่มนะคุณดู เอาเลยดีกว่า ว่ามันจะออกหรือเปล่านะครับ ถ้าโอกาสดีก็น่าจะออกเนาะมันน่าจะมีการันตีอยู่เนาะ แต่ถ้าแบบดวงซวยก็ไม่ออกนะครับ มา เราจะมาลองดูนะครับว่าเรา จะหมดตูนหรือเปล่า แต่ผมว่าน่าจะหมดตูนนะ เฮ้ยใกล้ละใกล้ละใกล้ละ กระบอกเดียวฮะกระบอกเดียว ออกหรือเปล่า มาฮะยังไงฮะ โอ้โห ได้ในส่วนของทอมสันมาฮะคุณดู ง่วยตอนนี้เพชรผมเหลือ400กว่าเพชรเองอะเศร้าเลย เก็บไว้ก่อนแล้วกันคนดู แล้วก็ในส่วนของ หัวจันทานะครับก็ได้กลับมาแล้วเนาะแต่เหมือนเดิมฮะไม่มีเพชรสุ่มฮะ จนฮะ ผมว่าของผู้หญิงนี่คือแบบ คือสวยเท่อะคนดู ผู้ชายก็เท่นะแต่ผมว่าผู้หญิงนะคือแบบต้องเก็บแบบหัวผู้หญิงเอาไว้อะ แต่ผมไม่รู้จะได้เก็บหรือเปล่ามันมากี่วันอะ มา14วันนะครับหมดสิ้นเดือนนี้ครับคุณดูนะหมดใกล้ๆสิ้นเดือนนะครับ ใครสนใจก็มาลองสุ่มกันได้เนาะก็เหมือนเดิมนะครับ ตู้รังผึ้งเนี่ยก็น่าจะรู้อยู่ว่าหมดเท่าไหร่กันเนาะ ในส่วนของกิจกรรมนะครับอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นกิจกรรมเติมครบนะครับคนดูนะรับไปเลยครับ1เพชรนะครับเป็นกล่องศพน้องเหมียวนะครับที่เกาะโดนัทอยู่นะครับแล้วก็ในส่วนของเติมครบ99นะครับก็ได้ไอวอลนะครับแล้วก็เติมครบ299จะได้ท่าโยโย่นะครับนี่นะครับแบบนี้เลย แล้วก็599จะได้เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นหนุ่มปังนะหนุ่มปังที่มีนี่ข้างในเขาเรียกอะไรวะจำชื่อไม่ได้ แล้วก็ในส่วนของระเบิดนะครับก็จะได้เป็นนี่นะครับน้องบันนี่นะครับผมนะ9เติมครบ999เพชรเนี่ยก็1,499เพชรนะครับก็ได้เป็นนี่นะครับเป็นรถคล้ายๆรถสูตรรวมของอะไรของกินญี่ปุ่นหรือเปล่า <laughs> มีทั้งซูชิมีทั้งอะไรเนี่ย โอ้ยดูขนาดล้อยังเป็นกุ้งเลยอ่ะแล้วก็มีราเมงนะครับแล้วก็มีโมจิเสียบอยู่ข้างบนเนาะใช่หรือเปล่านะดังโง่ดังโง่หนุ่มดังโง่ แล้วก็ข้างหลังนี้น่าจะเป็นอะไรเนี่ย ไม่รู้อ่ะจำชื่อไม่ได้ก็จะประมาณนี้ครับผมนะ สำหรับกิจกรรมนะครับ น่าจะไม่มีแล้วนะคนดูวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับใครชอบคลิปนี้ลงกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้เป็นกำลังใจพี่ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคนดูนะ See you ครับผม